โอเคครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยองนะผู้ชมคลิปบ่ายวันนี้นะครับเรามาอยู่กับ Juracsic Kingdom วันนี้เรามาอยู่ในรูปแบบรอบบ่ายนี้ผมเติมย้ำในรูปแบบที่ไม่ย้ำเกมเดิมนะครับเราย้ำวนเลยนะครับในค่าย PG นะครับผมไม่รู้ว่าจะไปจบเกมไหนนะก็ทุกๆเกมนั่นแหละที่ท่านผู้ชมขอเข้ามาวันนี้ผมเลยย้ำมาให้ได้ดูกันนะครับจนให้พอใจเลยแล้วกันนะแต่ว่า แต่ละคลิปท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ดูกันทุกคลิปนะผมอาจจะได้ดูคลิปที่ผมลงนั่นก็คือคลิปที่สวยที่สุดหรือดีที่สุดนั่นเองนะครับผมซึ่งมันไม่ได้แปลว่ามันจะแตกนะครับอย่างคลิปนี้ผมก็ไม่รู้มันจะแตกหรือเปล่านะครับ ผมลงไปมันอาจจะมีอะไรให้ดูเฉยๆอาจจะแบบว่า คอมโบหรือบั๊กหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมหรือว่าคอมโบสวยก็ลงไปแค่นั้นแหละนะครับก็มานั่งลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายเราจะแตกหรือเปล่าหรือไม่แตกนะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเหตุผลที่พูดอย่างนี้เพราะว่าไม่อยากให้หลงกันไปว่าผมเล่นแตกง่ายผมเล่นเกม slots มันแตกง่ายเล่นยังไงก็แตกไม่อยากให้หลงไปในเวนั้นนะครับอยากจะให้รู้ว่ามันยากนะครับเกม slots นะเพราะงั้นดูไว้แล้วก็ นั่นแหละอยากจะให้รู้ว่ามันไม่ง่ายนี่หว่าอย่าไปเล่นดีกว่านะครับดูความสนุกดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะหลายคนยังอาจจะมาเข้ามาดูใหม่แล้วไม่รู้นะว่าแต่ละคลิปบางคลิปผมเติมเยอะนะเติม20เติมนะแตกอยู่เติมเดียวนะครับผมเอามาลงให้ดูนะผมก็ได้ดูแค่เติมที่แตกก็คิดได้แล้วนะว่าแตกง่ายจังนะครับทั้งที่ไม่ได้ดูอีก19เติมที่ผ่านมาเลยนะว่าเสียไปหมดเลย19เติมอ่ะบอกกันไว้ก่อนนะครับ <coughs> ไปแล้วไหลแล้ว เอาจริงผมตอนแรกผมว่าจะเติมย้ำว่าเกมหนึ่งเติมสัก2รอบนะครับแต่ว่ากับ Juracsic Kingdom นี่ผมซัดไปหลายเติมแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเกมอื่นๆด้วยในรอบบ่ายนี้ผมเติมเยอะมากพอสมควรเลยนะท่านผู้ชมนะครับเติมเยอะมากพอสมควรเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมาไม่รู้จะปังได้หรือเปล่านะครับ เบ็ดหนึ่งไปก่อนโอ้โห เบ็ดหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่มาด้วย ประเด็นคือไม่มาด้วย เบ็ด2ไปเลยเอา80 บาทสุดท้าย ฟรีแรก มาเร็วแท้2 นาที จัดไป2 นาทีเข้าฟรีแรกมาครับ จัดไปเน้นๆหน่อย ไว้ บวกอีก2หมุน บวกอีก2หมุน ไอเวลาเห็นไอตัวคูณเพิ่มตามจำนวนรอบหมุนนี่แม่งอดทำให้นึกถึงเกมใหม่ PG ไม่ได้เลยเหี้ยแม่งโคตรเซ็งแต่ว่าคลิปวันนี้โคตรสวยเลยนะเกมใหม่PG อ่ะในซื้อไปเรื่อยที่ผมลงไปอ่ะสวยมากเลยนะคือไม่คิดว่าจะเจอด้วยนะครับ combo นั้นอ่ะ combo ก่อนเข้าฟรี2ไม้ด้วยนะไม่ใช่ไม้เดียวนะเจอ2ไม้ด้วยนะประเด็นนะผมโคตรสวยนะครับ นะแต่ว่าประเด็นคือโอ้รวมๆแล้วแม่งดันไม่ได้อะไรเลยนะครับผมอยู่ตัวนะผมคือแตกยากมากเกมใหม่ PG ยอมผมยอมคนอื่นอาจจะแตกง่ายคนอื่นอาจจะแตกเยอะแต่หยองขอยอมแพ้ครับยอมแพ้ครับยอมแพ้จริงๆนะครับไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวผมไม่ไหวจริงๆผมสู้สุดชีวิตละ <laughs> ลากมาตั้งแต่เมื่อวานอะนะครับแม่งยังไม่แตกให้ผมเลยนะแต่ว่าผมไปแตกในเล่นไปเรื่อยนะครับผมไปแตกในเล่นไปเรื่อยมา ไม่ใช่เมื่อวานนี่เมื่อวานผมลากไปวันก่อนลาก2วันติดใช่ไหมเมื่อวานก็ข้ามมาวันนี้ด้วยนี่ลืม <laughs> นั่นแหละนะครับโอ้โหซัดข้ามวันเลยนะผู้ชมนะสำหรับเกมใหม่ก็ยังไม่แตกให้นะครับ อย่างงงเลยนะผู้ชม เอาสวยว่ะเบ็ด2ได้160ก็ยังดีวะ ก็ยังดีกว่าไม่ได้ครับ ดีละ วันนี้ผมไม่ได้ ให้ดูตารางให้ดูว่าผมบวกหรือลบในเดือนนี้เลยนะครับก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ โอ้ได้เกือบ200ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้ผมจะไปรีบไปเช็คแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดูนะว่าผมบวกลบเท่าไหร่นะครับคือถ้าแบบว่า จะเอาวันนี้เลยก็คงไม่ทันอ่ะผมก็ต้องไปนั่งดูนั่งเช็คมันเสียเวลาการเล่น slots ผม <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ได้ทันลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูไงถ้าผมไปเช็คไปดู ให้มันเรียบร้อยอะนะครับก็เลยแบบขอเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันใครที่รอดูนะครับแต่จริงๆใบ้ได้นะใบ้เลยว่า ตอนเนี้ยลบอยู่นะครับแต่ว่า ผมแอบคาใจว่าผมอาจจะบวกเพราะว่าผมลืม รวมยอดที่ผมเติมที่ผมบวกเข้าไปด้วยนะหรือไม่ผมก็เผลอโอนเงินออกจากบัญชีที่เอาไว้เล่นมันก็เลยทำให้ยอดเป็นยอดลบนะครับผมก็เลยต้องไปวนเช็คก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะครับมันบวกหรือมันลบในวันเดือนนี้นะครับ นั่นแหละไม่ใช่อะไรหรอกนะมันงงมันหลงกันแหละท่านผู้ชมมันหลงมันลืมไว้มันแก่แล้วท่านผู้ชม เอาหน่อยแล้วกันเติมนี้จัดให้หน่อยแล้วกันนะครับ อุ้ยวาย2ตัว <coughs> สวย อุ้ยได้อยู่นะเติมนี้ดูสังเกต ค่อนข้างดูดีในช่วงนี้เนี่ยไหลดี ไหลดี ไหลดีโคตรอุ้ยเอาเข้าทุกหมุนก็ดีดิอ้าวไม่เข้าละ ประกาศประชาสัมพันธ์กันหน่อยแล้วกันนะครับก็ใครที่เข้ามารับชมนะครับฝากติดตามช่องนี้กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวสปอนจะมีกิจกรรมเปิดครบรอบ1เดือนเนาะที่ผมแจ้งไปนะครับใครที่ยังไม่มียุทธให้แนะนำว่าสมัครเก็บไว้ก็ได้นะเพราะว่าใน ช้อยในการรับกิจกรรมก็คือต้องมียุทธอายุครบ1เดือนขึ้นไปนะครับถึงจะได้รางวัลเนาะก็ ไปสมัครทิ้งไว้ก็ได้นะถ้าไม่เล่นนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปสมัครทิ้งไว้จะได้มียูทที่แบบว่าครบนะครับครบในรูปแบบ1เดือนนะผู้ชมนะมันดูมันเช็คอายุได้ไงวันที่เราสมัครนะครับว่าเราได้มาเท่าไหร่นะครับก็ไปเช็คไปเช็คของตัวเองไว้ก็ได้นะครับว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีการแจกนะครับอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์นี่แหละนะครับอันนี้ผมก็แจ้งไปบ่อยแล้วในช่วงที่เขาบอกให้ผมแจ้งแรกๆนะแต่ว่าหลังๆผมเริ่มไม่แจ้งแล้วเพราะว่าเราแจ้งเยอะเกินก็ไม่อยากจะพูดแต่เรื่องเดิมๆนะครับอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับช่องที่เป็นสปอนเซอร์ในเจ้าเดียวกันกับผมอย่างเสียกอ้านะครับหรือเสียกอ้า Channel หรือเสียกอ้า PG Live อะไรพวกนั้นแหละนะครับก็ พี่เขาก็ไลฟ์นะครับ ไลฟ์สดจริงๆไลฟ์สดทุกวันแต่ว่าช่วงนี้พี่แกไม่ว่างประมาณ แกบอกผมมานะว่าฝากท่านผู้ชมหน่อยนะครับว่าอาจจะไม่ว่างสัก10วันนะครับผมก็ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับผม <laughs> นะแต่ก็มาแจ้งให้แล้วกันนะพี่ชายขอมาถือว่าเป็นพี่ชายกันแล้วนะครับผมแกอายุเยอะกว่าผมนะครับ ก็แจ้งมานะครับก็ตามนั้นนะครับใครที่ถามหาเสียกอ้านะว่าไม่ไลฟ์สักทีนะครับก็แกไม่ว่างประมาณ10วันนะครับผมแต่ลงคลิปได้อยู่นะครับไม่ว่างไลฟ์นะครับก็ใครที่แบบติดตามแกอยู่ถามว่าหายไปไหนก็ แกไม่ว่างนั่นแหละนะครับก็ดูคลิปกันไปก่อนแล้วกันนะครับก็ไปดูคลิปในช่องแกนั่นแหละนะครับเห็นบอกว่าเดี๋ยวกลับมาไลฟ์จะมาแจกอีก30รางวัลนะครับผมสำหรับ True Money Wallet นะครับ <coughs> ก็ ไปติดตามในช่องเสียก RPG Live เอากันเอาเองแล้วกันในส่วนตรงนั้นนะครับผมก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะครับแจกยังไงก็ไปติดตามกันเอาเองแล้วกันนะครับส่วนในช่องผมเดี๋ยวผมแจกผมจะแจ้งนะ ผมจะแจ้งในคลิปเลยนะครับของผมแจกไม่ยุ่งยากนะครับทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับใครก็ได้หมดผมให้ไปเลยนะครับผม นะผมให้ไปเลยนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับ แต่ผมแจกยังไม่ได้หรอกเดือนเนี้ยผมดูก่อนว่าผมบวกผมลบ <laughs> คือผมจะลบไงประเด็นอะผมคิดว่าผมลบอยู่ตอนเนี้ยนะครับ ผมคิดว่าผมลบแน่ๆเลยนะครับแล้วคอนเทนต์ซื้อฟรีเกม bet 60ทุกเกมค่าย PG เนี่ยไม่รู้จะได้ทำไหมนะครับเพราะว่ามันลบอยู่ไงท่านผู้ชมนะครับมันโอ้โหเดือนนี้มันยากลำบากจริงๆนะครับเดือนนี้มันยากลำบากจริงๆนะท่านผู้ชม ก็ต้องสู้กันไปก่อนนะครับ <coughs> โอ้ย เข่ากับเข่าเด้อมันถ่าโดนแล้วเด้นี่ โอ้200อยู่นานแล้วเนาะไม่ขึ้นไปไหนสักทีท่านผู้ชม หรือว่าค้างอยู่นานมากแล้วนะครับ ค้างอยู่นี่แหละจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> จะแตกก็ไม่แตกแล้วก็ไม่เสียด้วยนะประเด็นอะ โว้ เอา มึงกล้าวนอยู่นี่กูก็กล้านั่งดูอยู่นี่แหละไม่ไปไหนก็ไม่ไปวะ <laughs> ไอ้เหี้ยวนหน้าวนหลัง <coughs> อู้สวย เฮ้ยอันนี้สวย500มา โอ้ แตกนอก500ว่ะ600เลยมั้งเนี่ย ขาด2 บาท600เอาเรื่อง มาต่อดิเอ้ยอยู่ดีๆก็แตกนอกเฉยมา อย่างนี้มันก็กระชุ่มกระชวยอยากจะเล่นต่อผมว่าฟรีผมว่าเติมนี้แหละสวยๆแล้ว <coughs> แตกแล้วนะเนี่ย ผมถือว่าแตกแล้วนะเติมเนี้ยคือได้800 900ขนาดนี้โหดแล้วนะ โหดแล้วนะ ได้นอกเฉยนะครับหมุนไปหมุนมาแตกนอกให้เฉยเลย จะจบที่เบ็ด4หรอ เอาเบ็ด5แล้วกัน ตามคอนเซปต์ครับ5ขอแบบ5เท่า10เท่าไม่ได้วะต้อง10เท่าอย่างเดียวนะครับก็ประมาณ10เท่าเนาะก็ 1,000 แล้วกันนะครับไปต่อเนาะ ใส่ต่อ อย่าไปทำตามอย่าไปเล่นตามอย่าไปทำตามเด็ดขาดนะท่านผู้ชมนะดูเพื่อความสนุกนะครับเกม slots มีได้มีเสียนะครับผมมันทำมาเพื่อกินเรามากกว่า เราจะกินมันนะครับเราเล่น10รอบเราอาจจะไม่แตกเลยนะครับผมเล่น100รอบเราอาจจะไม่แตกเลยก็เป็นไปได้นะครับเล่น1,000รอบอาจจะแตกอยู่แค่10รอบ20รอบก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะงั้นดูความสนุกดูความบันเทิงนะครับนะยังไงเราก็แพ้อยู่แล้วนะครับรวมกลุ่มกัน100คนอะเล่นพร้อมกันดูสินะผมว่าแตกไม่ถึง10คนอะนะครับนั่นแหละมันก็เก็บจาก90คนนั่นแหละมาจ่าย10คน <laughs> ใช่ปะ อันนี้เรื่องจริงนะแอบคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคือมันก็ ยังไงเขาก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วนะครับเขาก็เอาจากเล่น100คนเขาก็เอาจาก90คนมาจ่าย10คน ก็ที่เหลือก็ กินไป <laughs> ยังไงเขาก็คุ้มอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกม slots นะครับมีได้มีเสียดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงนะครับใครเล่นก็เล่นให้มีสตินะครับคือเราจะบอกให้ทุกคนไม่เล่นก็ไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่าบางคนก็เล่นมาแต่แรกอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะมาดูคลิปผมด้วยซ้ำนะครับก็ตามนั้นแหละนะครับไม่ว่ากันก็เล่นให้มีสติแล้วกันบางคนเป็นเซียนไปแล้วนะครับบางคนเป็นเซียนไปแล้วนะผมเซียน slots ไปแล้วนะครับผมก็ตามนั้นแหละเนาะชีวิตใครชีวิตมันบางทีก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับแต่ก็เล่าให้ฟังว่า <coughs> นะมันอาจจะ เสียเปรียบเขาค่อนข้างเยอะ <laughs> นะครับถ้าจะเล่นก็คิดดีๆแล้วกันนะครับ เฮ้ย พูดไปเรื่อยแล้วก็ไม่แตกเนาะปกติผมพูดไปเรื่อยอย่างนี้แตกนะใช่ป่ะ แสดงว่ามันผิดคอนเซปต์ละวันนี้ นี่ไงกลับมา700หน่อยมา เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย bet 6ดิ แน่ คิดว่ามันจะ bet 6นำโชคอีกแล้วสิ มันไม่มาแล้วช่วงเนี้ย bet 6นำโชคอะ <laughs> มันหมดยุคแล้วนะครับมันจริงๆมันเริ่มไม่ค่อยมาแล้วนะมันเริ่มไม่ค่อยแตกแล้วนะครับ bet 6นำโชคมันเริ่มเงียบแล้ว นะครับมันเริ่มแบบไม่ปงไม่ปังแล้วนะครับผม เมื่อกี้เราก็ bet 5ใช่ป่ะไม่ bet 5ไหมที่ได้500อ่ะอันนั้นก็เรียกนำโชคได้เหมือนกัน เฮ้ยทำเป็นเล่นนะ โอ้ดูดิแจ๋งแจ๋งแจ๋งเลย ไปแล้วหลุดลงไปแล้ว600แล้วท่านผู้ชม ยาวๆยาวๆบอกเลยว่ายาวๆนะครับ โอ้โห การที่มันจะแตกได้นี่มันยากจริงๆนะครับ การที่มันจะแตกได้มันยากจริงๆ โอ้ยสวยโดโดลง scatter เอ้า scatter 4นี่ว่าตัวซ้ายผมนึกว่าตัวเดียวไอ้เหี้ยมันต่อท้ายกัน <laughs> มันเห็นเป็นยาวๆนะครับโอ้ยมาเข้าฟรีนะครับ ผมนึกว่ามันเป็นตัวเดียวกันเด็ๆมันต่อท้ายกันผมนึกว่ามันเป็นตัวยาวๆตัวเดียวสวยเลยเข้าฟรีมาเข้าฟรีเอาหน่อยเว้ย bet 6 6นำโชคเลยนะเว้ย นะเหลือ4หมุนแล้วตอนเนี้ย <laughs> นำโชคจริงปะเนี่ย <coughs> สวย โห ได้ถึงไหนวะเนี่ย <coughs> เกือบ 1,000 ละ ก็เลิกได้ไหม เลิกได้ไหมโอ้ยบอกหมุน 1,000 ได้ไหม <coughs> 1,000 ได้ไหม 1,000 เลิกเลยเนี่ย โอ้โหไม่ลงว่ะ โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะหยุดวันนี้โอ้โห <sighs> พอเลยได้ไหมท่านผู้ชมพอเลยแล้วกันเนาะ มันก็เกือบได้อ๋อ เบน6นี่แหละใส่ต่อเลยแล้วกันไป 1,000 ก็ 1,000 วะ เอามา 1,000 ก็ 1,000 1,000 ไปจบๆนี่ไงมาดิ นี่ไงมาดิ แค่นั้นแหละ สวยสวยไป <laughs> ก็ได้อยู่ดีนะ เลือกนะครับวันนี้รอบบ่าย Juracsic Kingdom ตามคำขอนะครับจริงๆมีคนขอมานะครับ นะทุกเกมในรอบบ่ายวันนี้ผมไล่เล่นเกมที่ท่านผู้ชมขอมานะครับผมท่านผู้ชมขอเกมไหนมานะครับผมแล้วไม่ได้เห็นจงนึกไว้เลยว่าผมเล่นไปก่อนหน้านั้นแล้วไม่แตกนะครับผมหรือมันจะต่อจาก Juracsic Kingdom นี่แหละแต่ว่าผมยังไม่ได้เล่น <laughs> นะครับวันนี้ผมเติมเยอะมากนะในรอบบ่ายนะครับเติมไว้เติมละ100นะซัดไป22เติมนะครับผมยังไงผมก็ไม่คุ้มทุนอยู่แล้วที่ผมแตกมาเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ได้คอนเทนต์อยู่นะครับได้คลิปนี้มานี่แหละคลิปเดียวนี่แหละ <laughs> ในรอบบ่ายวันนี้ถือว่าไม่คุ้มเลย ผมไม่ปังเลยนะครับแต่ก็ จบๆอยู่นะครับไปเจอกันแล้วกันในรอบเย็นนะผมสำหรับสาวถ้ำยามเย็นนะครับสำหรับวันนี้หยองขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ